จำเรียบสวัสดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ โอ้ ร้อนมากครับ เที่ยงแล้วครับ ไม่ใช่เที่ยงสิต้องบอกว่าบ่ายโมงแล้วจะบ่ายโมงแล้วครับ ดีมาตามพ่อไปกินข้าวนะครับ ก็ตัดใบข้าวทิ้งนะครับ อันนี้เป็นแปลง ที่เรา หว่านนะครับหว่านข้าวเลยนะครับ ใช้วิธีหว่านนะครับ อยากจะสังเกตทางนี้ ด้านนี้จะหว่านนะครับ อันนี้ก็หว่านเหมือนกันแต่ว่า น้ำท่วมครับช่วงที่หว่านนะครับ ท่วมแบบโอ้โห แบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ คือน้ำก็ไม่แห้งครับกำลังจะแห้งน้ำก็มากำลังจะแห้งน้ำก็มา อันนี้ผมหว่านตั้งแต่เดือนเมษานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษา คือข้าวมันสวยเกินครับที่ตัดนี้ไม่ตามจริงไม่ได้อยากตัดนะครับ เพราะว่ามัน คือเราดำด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูต้นข้าวนะครับลำต้น กลมมากนะครับ คือเขาพร้อมที่จะออกรวงแล้วครับเขาเรียกว่าเนี่ยช่วง ระยะ แต่งตัวตั้งท้องนะครับ เนี่ยมันกลมมากนะครับ เหมือนหลอดดูดไอ้นี่เลยครับ ไอ้ไข่มุกนะครับ แต่ว่ามันสวยเกินนะครับ ก็เลยต้องตัดนะครับถ้าไม่งั้นเราไม่ตัดหรอกครับ คือใบมันยาวมากนะครับ มันจะทำให้เวลาเข้า ออกรวง แล้ว ไม่ถึงกับ แค่ ไม่ถึงขั้นออกรวงหรอกแค่มันตั้งท้องแล้ว รวงข้าวมันกำลังจะโผล่ขึ้นจาก ต้นข้าวนิดๆนี่ก็ล้มแล้วนะครับ เพราะว่าที่นาผมมันเป็นที่ทางน้ำผ่านแล้วก็ ที่ลุ่มนะครับ ราบลุ่มด้วยนะครับ เปิดน้ำออกก็อาจจะยากหน่อยนิดนึงก็เลยต้องตัดนะครับ ให้พยายามสังเกตตรงว่าตรงที่โดนนะครับ ที่โดนหน่อยก็จะไม่ค่อย ใบจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ก็จะตัดเหมือนกันครับไหนๆก็ตัดแล้วก็ตัด ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันยังเหลือระยะเวลาอีก1 เดือนเต็มๆในการ ตั้งท้องนะครับ แต่ในการแต่งตัวเหลือระยะเวลา1 เดือนเต็มๆในการแต่งตัวนะครับ ปลายเดือนกันยานะครับ แล้วก็เข้าสู่เดือนตุลานี่ก็เริ่ม บางคนก็เริ่ม ประมาณวันที่10 ตุลาประมาณเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ข้าวน่าจะได้เกี่ยวกันหลายคนแล้ว นะครับ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยรอดูกันนะครับ อันนี้ก็จะตัดสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าโดนต่ำกว่านี้ก็บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจอยากให้โดนหรอก แต่ว่าถ้ามันโดนพลาดไปโดนมันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะมันเป็นที่นาเราเองเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้เป็นนาหว่านนะครับ หว่านทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่เนื้อที่ทั้งหมดก็ 3 ไร่โดยประมาณนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ 3 ไร่โดยประมาณ รวมด้านนี้ด้วยนะครับนี่ 3 ไร่นะครับ มันล้มแล้วทีนี้ใช้รถเกี่ยวเกี่ยว โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดถึงเลย คือมันได้ข้าวน้อยมากนะครับ ปีนี้ทางครอบครัวก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้จ้างรถเกี่ยวเกี่ยวนะครับ ต้องดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวค่อยดูก่อน อาจจะให้เกี่ยวตรงที่ที่ข้าวมันยืนหน่อย ตรงที่นาดำนี้อาจจะไม่ให้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเกี่ยวมันก็ได้ข้าวน้อยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยพ่อตัด เพราะว่าผมก็เพิ่งมาจากทำงานด้านนอกนะครับ กลับมาก็เที่ยงพอดีก็เลยมาตามพ่อ อันนี้ก็จะตัดทิ้งนะครับ นี่ก็ดำเหมือนกันนะครับ คือเราหว่านแล้ว <laughs> คือข้าวมันเกิดได้ประมาณ โอ้ มันก็ยาวอยู่นะครับ ฟุตหนึ่งแล้วครับ ทีนี้น้ำมานะครับ วันนี้มันเปิดน้ำไม่แห้งนะครับ แล้วก็มันหนุนขึ้นบนนะครับ โอ้โห ก็เลย แล้วก็เจอหอยเชอรี่ด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปเก่าๆผม ผมน่าจะลงไว้อยู่นะ เจอหอยเชอรี่ด้วยอะไรด้วยก็เลยเอา ไหนๆเราก็มีกล้าข้าวแล้วก็เอามาดำนะครับ ดูครับ นาดำนี่เป็นนาที่ผมชอบมากเลย คือมันแตกกอแบบยิ่งเราดำห่างในที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มแบบที่ผมดำเนี่ย เราดำห่างแค่ไหนนะครับ มันจะแตกกอใหญ่มากนะครับ ดูครับ การแตกกอสวยมาก อันนี้เวิ้งๆนี่ก็น่าจะเป็นนั่นแหละครับ หอยเชอรี่กิน ก็ไม่เป็นไร สวยมากดูครับ คือนี่ข้าวที่สมบูรณ์ใบจะยาวนะครับ นาดำจะต้องคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ลำต้นจะไม่ค่อยยาวมากนะครับ จะสั้น นี่ก็เริ่มแล้วนะครับ แต่งตัวกำลังจะตั้งท้องนี่ครับ ก็น่าจะประมาณกลางเดือน ประมาณไม่น่าจะเกินวันที่ 20 กันยา น่าจะออกรวงเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ หรือใช่ไหม ถึงไหม หรือว่าอาจจะหลังนี้ หรือประมาณต้นเดือนตุลา อันนี้น่าจะเป็นต้นเดือนตุลาเนาะ แต่บางทีก็ต้องรอดูนะครับ <laughs> น่าจะไม่เกินนี้หรอกนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ ต้นเดือนตุลา ไม่งั้นก็ประมาณวันที่ 20 กันยาน่าจะออกรวง คือช่วงที่ผมดำนานี่ คนอื่นเขายังไม่ได้หว่านข้าวนะครับ <laughs> ดูว่าเราทำก่อนเขาขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าดำแล้วก็ได้ข้าวเลยนะ ก็ต้องมานั่งซ่อมอีก <laughs> สองสามรอบนะครับ นี่มาซ่อมนะครับ หอยเยอะมากนะครับ ปีนี้ สมบูรณ์จริงๆ นะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆ นะครับ ข้าวปลา น้ำ สมบูรณ์มากครับ พ่อไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ